bangsa buddha patria sang ketanani sapudi berlani iku sang kasa uno cilana satu mumpante imani bangsa buddha patria sang ketanani sapudi berlani patikan matu amatkan jiwa mata hati nanjah अढ़़् चार्ट चार्ट สาธทุกสัพ่พระาทุวันสาธุสาธุสาธุอาะม่ถายหนุกม่ถอยหลับจิตมาถอย่อยไชงถอยปเรียงตามนั้นอีกจกไ อันนี้ป่ะเดือนไหนเออนั่นแหละไปถวายพระอาจารย์ส่วนสังฆานปัจจัยน่ะมีตรงไหนก็ถวายไปแจกซองตัวนางถวายอ่องนาก็อ่าซองถวายเข้าองค์ไหนก็ถวายไปยกเป็นถวายยกมาทั้งหมดแจกน้ําทั้งไหลแจกแบ่งๆซองจะแจกถวายยกตะแดงนี่ถวายอีกกอดๆเด้อยกมาทั้งหมดนั่นแหละถวายท่านรับแล้วก็ถึงไปยกน้อยคืนอันนี้หนูน่ะถวายลูกน้อย ไว้ต่อต่อไปก็ได้หาไปเลยถวายนี่ถายติดมาดถอยติดนี่อกองเติมอะไรก็สบายไปแล้วก็เตรียมน้ำเตรียมอะไรมาไว้รูดที่สวน,น,น,นสวนให้สมันแก้ออกวมอนนายสุน์นายสมันแก้วมอนนายสองบอลอุไรลำมมาพบตังตุ๊กโกรนะเด้อ បួយទីគ្រួដល់តែមកមកបើបានពីអូរត់ទៅរត់ទៅទៀតចេះហើយនេះមកធួមកនេះណោះបាត់ទឹកមុននយកត់ណោះមកញ៉ាំមកទេเด้อបាត់ទឹកមុន